สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับเมื่อพูดถึงต้นกะเพราทุกบ้านก็จะปลูกเอาไว้เพราะว่าเราเอามาทำอาหารเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อผัดกะเพราหมูผัดกะเพราหรือว่า ไก่ผัดกะเพราก็อร่อยนะครับ ต้นกะเพราเนี่ยผมว่ามีปลูกเกือบจะทุกบ้านเลยวันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้ต้นกะเพราเนี่ยแหละครับที่เราปลูกเอาไว้มีอายุยืนยาวไปชมด้วยกันเลยครับ ต้นกะเพราเป็นไม้พุ่มเตี้ยครับความสูงก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม ฟุต ต้นค่อนข้างแข็งแต่กิ่งก้านสาขาได้มากก้านเป็นขนครับ ก้านใบยาวรูปใบเรียวโคนใบรูดในลักษณะเรียวปลายมนรอบขอบใบเป็นหยักครับ พื้นใบเป็นสีเขียวแล้วก็มีกระดูกใบนูนเห็นได้ชัดดอกออกเป็นช่อตั้งขึ้นคล้ายฉัตรออกบริเวณปลายยอดและปลายกิ่งผลแห้งแล้วแตกออกเมื่อเรานำไปแช่น้ำนะครับก็สามารถที่จะนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้ต่อครับ นี่ก็คือต้นกะเพราที่ผมปลูกเอาไว้ที่บ้านนะครับเป็นพันธุ์กะเพราแดงครับเป็นสีแดง เห็นไหมครับดอกเขาสวยเลยแล้วก็มีเนี่ยครับเป็นผึ้งชันโรงครับ กำลังมาหาน้ำหวานเลยสวยมากครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วครับต้นนี้ ผมเด็ดไปทำกับข้าวเป็นประจำนะครับ คราวนี้เราจะมีวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยอายุยืนยาวนะครับ เนี่ยครับถ้าเมื่อไหร่ที่เขาออกดอกมาแบบนี้ครับ เขานึกว่าตัวเองเขาแก่ครับ เขาจะเป็นดอกมาแบบนี้เสร็จแล้วดอกก็จะแก่ แล้วก็จะมีเมล็ดนะครับเป็นเมล็ดสีดำๆ หลังจากที่มีเมล็ด เขาก็จะนึกว่าเขาแก่ครับ หลังจากนั้น เขาก็จะตายครับ นี่เลยเพราะฉะนั้นเราจะทำให้เขาคิดว่าเขายังหนุ่มอยู่ นั่นก็คือ เราจะตัดออกครับ นี่เลย เนี่ยครับ เราตัดดอกเขาออกครับ ตรงที่เราตัดนะครับตรงนี้นะครับตรงที่เราตัด เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่ครับผลิใบออกมาใหม่ครับ เขาก็เลยนึกว่าเขายังหนุ่มอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตายครับ เนี่ยครับที่เป็นดอกออกมาเราก็ตัดเลยครับ ตัดทุกที่เลยครับที่มันเป็นดอก เนี่ยครับผมจะตัดออกให้หมดเลย ต้องต้องแสดงความเสียใจกับชันโรงด้วยนะครับ <laughs> กำลังมาหาน้ำหวานเลย นะครับมาเจอจังหวะที่ผมตัดดอกพอดีจริงๆแล้วเราก็เด็ดเอาไปทำกับข้าวอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ เนี่ยครับเขาจะ แตกใบออกมาใหม่ พอแตกใบออกมาใหม่เขาก็นึกว่าเขายัง ยังไม่แก่ เขายังหนุ่มอยู่ นะครับเขาก็เลยไม่ตายครับนี่ครับไม่ตายง่ายครับ อยู่ได้นานครับ อยู่ได้นานเป็นปีเลยครับ เนี่ยถ้าเราตัดออกแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ตัดออกประจำประจำครับ เมื่อไหร่ที่มันเป็นดอกขึ้นมาเราก็ตัดครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ทำให้เขานึกว่า เขายังหนุ่มอยู่ <laughs> เขาจะไม่แก่ง่ายและก็จะไม่ตายง่ายนั่นเองนะครับ เพียงแค่เราตัดดอกของเขาออกทำให้เขานึกว่าเขายังหนุ่มอยู่เสมอเพียงเท่านี้ครับจะทำให้ต้นกะเพราเนี่ยแตกกิ่งก้านสาขาออกไปได้ดีและมีอายุยืนยาวด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ